ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้าบ้าน ช่างพรหน้างานช่างพรนะครับผมก็วันนี้นะครับพามาดูนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาดูฝ้ารอบนอกนะครับของช่างพรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น สมาร์ทบอร์ดนะครับ ก็ จะเห็นว่ามีลายฉลุบ้างนะครับ ไม่มีบ้างนะครับ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ เป็นเพราะยังไงไปถามช่างกันนะครับ ช่างพร
ครับ
ถามความรู้หน่อย
ได้ครับ
นะครับฝ้ารอบนอกนะครับ แบบนี้นะครับ มีลายฉลุบ้างไม่มีบ้างนี่หมายความว่ายังไงช่าง
ก็เจ้าของบ้านก็เอาอย่างนี้ครับ
อ๋อเจ้าของบ้านจะเล่นลาย
ครับเล่นลาย
นะครับไม่เรือถ้าเราไม่ใส่
ไม่เอาเต็ม ไม่ใส่เต็มเลย
เอาใส่ฉลุทั้งหมดเลยก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ถ้าใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะว่ายักย้ายมันจะเยอะ
อ๋อนะครับแต่จริงๆแล้วตัวในรูนี่มีมุ้งด้วยนะ มีมุ้งไหมอันนี้
อันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีนะบางอันมีนะ
บางอันมี
บางอันก็มีมุ้งนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ช่างพรบอกว่าเป็น เทคนิคแหละทำให้สวยนะครับทำให้มี texture นะครับมีเขาเรียกว่าลูกเล่นแล้วกันนะครับ ก็บางอันถึงมีมั่ง บางอันถึงไม่มีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ แล้วแต่ช่างก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ทำออกมาให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่างานก็ออกมานะครับ อันนี้ยังไม่ได้ฉาบนะครับ ก็ยังเห็นรอยสกรูอยู่ใช่ไหมช่างพร
ใช่ครับ
นะครับก็
ไม่ได้ทาสียังไม่ได้ฉาบ
นี่นะครับ ก็อันนี้ช่างพรบอกว่านะครับ ยังรับงานอยู่นะช่างนะ
ครับครับ
ก็ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
เบอร์โทร 0884264297 ครับ
นี่นะครับผมก็งานช่างพรนะครับ ยังรับงานต่อเติมงานเล็กๆน้อยๆก็ทำนะ
ครับ
ทำซิงสักตัวนึงเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
รับเลยนะ
รับ
รับได้นะครับ ผมก็ มีงานก็ทักมาหาช่างพรก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอาช่างกำแพงเพชรมาฝาก FC ก็แล้วกันใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ